เปลี่ยน สี่ ตำแหน่ง รายชื่อ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สู้ศึกซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า สนามสอง สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อนักกีฬาทีมชาติไทยจำนวน สิบหก คนชุดเข้าร่วมการแข่งขันรายการวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า ซี วี ลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์สองที่นินบินยิมเนเซียม จังหวัดนินบินประเทศเวียดนามช่วงระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยการแข่งขันในครั้งนี้มี สี่ ชาติอาเซียนเข้าร่วมได้แก่ไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ ซึ่งจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ ห้า เพื่อส่งเสริมการพัฒนาวอลเลย์บอลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยตัดสินใจเรียกผู้เล่นตัวหลักจากชุดเนชั่นลีกที่หายเจ็บกลับมาติดทีมประกอบด้วยชัชชุอรโมกศรีและวิมลรัตน์ธนพันธ์นอกจากนี้ยังได้เรียกตัวกติกาแก้วพินและจิดาภานาหัวหนองกลับมาติดทีมอีกครั้งรายชื่อ สิบหก นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หัวเสา อัชราพรคงยศ ชัชชุอร โมกศรี สศิภาพร จันทรวิสูตร ดลพร สินโพ กติกาแก้วพิน บีหลัง พิมพิชยา กกรำ ธนัชชา สุขสด บอลเร็ว ทัดดาวนึกแจ้ง กัญญารัตน์ ขุนเมือง วิมลรัตน์ ธนพันธ์ วารุณีการรำ หัตถยา บำรุงสุข ตัวรับอิสระ ปิยนุชแป้นน้อย จิดาภานาหัวหนอง เซตเตอร์ พรพันธ์เกิดปราด ณัฐนิชาใจแสน เจ้าหน้าที่ทีม ผู้จัดการทีม สมชายดอนไพรยอด หัวหน้าผู้ฝึกสอน เกียรติพงษ์ รัชตเกรียงไกร ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน พอ อ อ ธีรศักดิ์นาคประสงค์ อรอุมา สิทธิรักษ์ นักสถิติ อมรินทร์บุญคง ธีรวรรณแสงอบ เทรนเนอร์พัฒนาสมรรถภาพ เอกลักษณ์ปิติสา นักกายภาพ จุรีพรสุดชา แพทย์ประจำทีม พอ ตนายแพทย์ อนุวัฒน์ วัลภาพันธ์